สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ครบรอบหนึ่งสัปดาห์ ก็จะมาทบทวนราคาทองคำกับ คู่สกุลเงิน EURUSD ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ สืบเนื่องจากว่า ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย trend line เส้นสีเหลืองเนี่ยเอาราคาทองคำไม่อยู่นะครับ มีย่อตัวนิดนึงนะครับ แต่ว่า ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาแล้วก็ราคาก็ไต่ขึ้นไปได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ยังไต่อยู่ในแนวของ เส้น trend line สีแดงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในรายละเอียดกันอีกทีนึงว่า มันมันมีโอกาสที่จะไปต่อหรือว่ามีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาได้ลึกๆบ้างหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูกราฟนะครับ อยากอยากให้เพื่อนๆดูสองตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือตัว ตัวแรกเนี่ยเป็นตัว ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ Dollar Index นะครับ ก็จะให้ดูว่าตอนนี้มันมันวิ่ง วิ่งลงมาถึงเกือบจะถึงโลเดิมที่เขาเคยทำไว้ในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นแนวรับที่แข็งแรงพอสมควร อยู่ที่ว่ามันจะสามารถทะลุแนวนี้ลงมาได้ไหม ถ้า ถ้าทะลุแนวนี้ลงมาได้เนี่ย ก็มีแนวโน้มที่ทองคำจะสามารถไต่ราคาขึ้นไปได้อีกครับนี่คือในมุมมองของ ดี เอ็กซ์ วาย แล้วก็มุมมองของทางเฟดเองเนี่ยกับ เอฟ โอ เอ็ม ซี แต่ละท่านที่ออกมาพูดนะครับ ก็ยังเป็นแนวโดวิชก็คือ สนับสนุนให้ดอลลาร์มันอ่อนค่าลงไปได้อีก นั่นหมายความว่าตัวดัชนี ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ย มาถึงแนวรับอาจจะมีการดีดตัวขึ้น แต่ก็ถ้าเฟดยังไม่เปลี่ยนมุมมอง แล้วก็ยังคงยืนยันเรื่องของการทำ คิว อี tapering ไม่เกิดขึ้นในระยะเวลานี้เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะ ตัว ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยอาจจะ break out ลงมาข้างล่างก็ได้ แต่ว่าถ้าสมมุติตลาดดื้อ ตลาดดื้อก็คือ ด้วยความที่เห็นตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆมันออกมาดีเนี่ย ถึงแม้เฟดจะพูดไปในเชิงลบตลาดอาจจะไม่ได้ขานรับ แล้วก็ทำให้ตัวดัชนี ดี เอ็กซ์ วาย ดีดกลับขึ้นไปก็ได้นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ตัว ดี เอ็กซ์ วาย มันไม่ได้มันไม่ได้มีปัจจัยมาจากดอลลาร์อย่างเดียวนะครับ มันอาจจะมาจาก นโยบายพลิกผันของทาง อี ซี บี ก็ได้นะครับ เพราะว่า ตัวดัชนี ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยมันไปผูกโยงกับสกุลเงินยูโรมากที่สุด ดังนั้นถ้ายูโรเขาเปลี่ยนมุมมอง ดี เอ็กซ์ วาย มันก็ขึ้นได้นะครับ แล้วก็ทองคำก็มีสิทธิ์ที่จะร่วงลงได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับ ส่วนตัวที่สองเนี่ย ก็คือตัวผลตอบแทนพันธบัตรนะครับ ตอนนี้ผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยก็อยู่ในแนว แนวรับแนวต้านโซนวัดใจเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งมันเป็นโซนที่ จะ breakout ข้างบนหรือ breakout ข้างล่างก็ยากด้วยกันทั้งคู่ เหมือนกับที่อธิบายไว้ในสัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่า มันจะเบรกฝั่งไหนเนี่ย เราต้องติดตามมุมมองของ เอฟ โอ เอ็ม ซี แล้วก็ดูตัวเลขเศรษฐกิจเขาประกอบกันไปนะครับ ถ้าตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกายังดีต่อเนื่องเรื่อยๆเนี่ย คิว อี tapering ก็คงอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าทาง เฟดเองจะยังไม่มียังไม่มีสัญญาณตัวนี้ออกมาให้ก็ขอให้ระมัดระวังในประเด็นนี้นะครับ นั่นแปลว่า ถ้าตัวผลตอบแทนพันธบัตรมันสูงขึ้นน่ะทองคำมันก็จะถูกเทขายลงมาได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ฉะนั้นในสัปดาห์หน้าที่เทรดหรือสัปดาห์ถัดไปเนี่ย อย่าเทรดเพลินนะครับ ให้เพื่อนๆดู สอง ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือตัวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลโฟกัสที่ สิบ ปีก็ได้นะครับ แล้วก็ดัชนี ดี เอ็กซ์ วาย ดู สอง ตัวนี้ก่อนนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆที่มีผลกระทบกับทองคำในเชิงลบเนี่ยมันก็ ช่วงที่ผ่านมามันยังไม่มีนะครับ มันก็เลย ทำให้ทองคำเนี่ยส่วนใหญ่จะวิ่งตามการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์เป็นหลักนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูที่บทวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วมันมีแนวต้านหนึ่งที่ให้ไว้แถวนี้ก็คือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ตรงที่มันเป็น confluence กันระหว่างเส้น trend line สีแดงกับสีเหลืองตัวนี้นะครับ ก็ผลปรากฏว่าโซนนี้มันเป็นโซนที่ตลาด wait and see แล้วก็มี สวิงปิด gap กันค่อนข้างบ่อยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ break out เส้น trend line สีเหลืองขึ้นไปได้ แล้วก็ราคา ในกรอบ time frame day เนี่ย ก็สามารถยืนเหนือเส้น trend line สีเหลืองนี้ได้นะครับ แต่ว่าก็ยังอยู่ในป้วนเปี้ยนในโซน trend line สีแดงตัวนี้อยู่นะครับ อันนี้คือ ถ้ามองภาพใหญ่ในกรอบ time frame day นะครับ คราวนี้มาดูแนวต้านถัดไป นะครับ แนวต้านถัดไปเนี่ย ให้ไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เส้นนะครับ ในสัปดาห์หน้า ส่วนแนวรับเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ นะครับ หนึ่งเจ็ดแปดห้า แล้วก็ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ถ้าร่วงไม่หนักจริงๆเนี่ย หนึ่งเจ็ดแปดห้า นี่น่าจะมีโอกาสถึงค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ แล้วก็มีเส้นสีเขียวตรงนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะไปอธิบายในกรอบ time frame ที่เล็กลงนะครับ ประมาณ หนึ่งพัน แปดร้อยสี่สิบ อ่า นี่จะเป็นแนวรับที่ ก็แข็งแรงอยู่นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้มากนะครับ โอเค เดี๋ยวขยายกราฟให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ จะได้ดูกันชัดชัดเจนมากขึ้น ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ย ในกรอบ time frame day เนี่ยเขาสามารถที่จะยืนเหนือเส้น trend line สีเหลืองได้ อย่างต่อเนื่องนะครับ ถึงแม้จะมีการ แกว่งปิด gap ขึ้นปิด gap ลงก็แล้วแต่ก็ยังแท่งเขียวอยู่แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือ ความยาวของแท่งเขียวขาขึ้นเนี่ยมันเริ่มสั้นลง เรื่อยๆมันเป็นสัญญาณแบบว่าแรงซื้อมันใกล้จะหมดแล้วนะครับ แล้วก็ ลักษณะการเคลื่อนของของราคาเนี่ยมันก็ยังป้วนเปี้ยน อยู่ในแนวของเส้น trend line สีแดงอยู่ ดังนั้นถ้าช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆจะเปิด order buy นะครับเอาขา buy ก่อนนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ ให้เขาขยับย่อตัวลงมาอย่างน้อยถึงโซนเส้นสีเหลืองนะครับ โซนแนว trend line สีเหลืองนี่เนาะ หรือไม่ก็ แนวเส้น trend line สีแดงแล้วค่อยพิจารณาหาจังหวะเข้าเข้าเปิด buy ตามเทรนเขานะครับ แต่ว่าในลักษณะของการที่จะเข้าออเดอร์เปิด buy เนี่ย แนะนำไว้ว่าถ้าเราเห็นเขาปรับฐานย่อลงเนี่ยในกรอบ time frame สี่ชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงเนี่ยครับ มันควรจะลงแบบไม่หวือหวานะมันจะควรจะลงแบบเป็น sideway ค่อยๆขยับลงอย่างนี้นะครับ คล้ายๆอย่างนี้นะครับก็คือค่อยๆขยับลงหรืออาจจะยาวขนาดนี้ก็ได้นะ มันจะเป็น sideway ค่อยๆขยับลงนะครับ ถ้ามันเป็นในลักษณะแบบนี้เราถึงจะสามารถที่จะเข้าช้อนซื้อตรง ตรงแนวรับ หรือแนวเส้น trend line สีเหลืองหรือสีแดงเนี่ยหรือแนวนี้ก็ได้นะครับที่ผม พูดถึงเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เนี่ย ก็เป็นโซนที่มี confluence กันพอสมควร ถึงจะสามารถเข้า buy แล้วมีโอกาสที่จะชนะตลาดนะครับอันนี้คือถ้าจะเข้า buy เนาะ ไม่แนะนำให้เข้าตรงนี้นะครับเพราะว่ามันมีโอกาสวันจันทร์วันอังคารเนี่ยอาจจะมีการ ปรับฐานเทขายแล้วก็ราคามันย่อลงนะครับรอให้เขาย่อลงมารับเราก่อนแล้วค่อยเข้านะครับถ้าเป็นขา buy แต่ เป็นเป็นการเทรดที่ถือออเดอร์ไม่นานนะครับถ้าจะเข้าขา buy ช่วงนี้เพราะว่ามันมา ไกลมากแล้วนะครับก็ จะ ถึงแนวโน้มที่มันอาจจะเกิดการย่อตัวลงมาลึกๆนะครับมันก็ไม่ค่อยแนะนำให้เข้า buy ในช่วง ที่จะถึงนี้นะครับ ทีนี้ส่วนขา sell นะครับ เนื่องจากว่าราคามัน มันสามารถที่จะยืนเหนือเส้นนี้ได้ดังนั้นสิ่งที่ผมมองเอาไว้ตอนนี้โดยมุมมองส่วนตัวก็คือ มองว่าเขาน่าจะปรับฐานนะครับอาจจะลงมาทดสอบแนวรับข้างล่างแนวนี้หรือไม่ก็แนวนี้นะครับ แล้วก็น่าจะมีโอกาสที่จะเดทขึ้นได้ อันนี้คือมุมมองส่วนตัวที่คาดการณ์เอาไว้ในสัปดาห์หน้า ดังนั้นจุดที่จะเปิด sell เนี่ยในสัปดาห์หน้าถ้าเพื่อนๆมองหา จุด sell นะครับเพราะว่าอย่างอย่างแรกอย่างที่หนึ่งเลยเนี่ยคือเราเห็นสัญญาณของ Classic Divergence มันมาแล้วใช่ไหมครับใน time frame สี่ชั่วโมงเนาะที่ให้ดูสัปดาห์ ที่คาดการไว้ให้สัปดาห์ที่แล้วนะลงไปดู time frame สี่ชั่วโมงอีกนิดนึงก่อน ตัวนี้นะครับ Classic Divergence มันเกิดไปแล้วใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับคือลูกนี้แหละสองลูกนี้ แต่ว่าราคามันดูแล้วเหมือนเหมือนกับมันยังไม่ค่อยย่อนั้นการเข้าเปิด sell ช่วงนี้ก็คงเป็นการทุบหัวเข้าบ้านนะครับยังไม่ได้ ยังไม่ได้ถือออเดอร์ยาวๆเพราะว่าสัญญาณของแท่งสีแดงๆยาวๆเนี่ยมันยังไม่มานั่นหมายความว่า มันก็น่าจะเป็น sideway ปรับฐานไปอีกชักสักช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ดังนั้นจุดที่จะเปิด sell เนี่ยผมก็ มุมมองส่วนตัวของผมนะครับอาจจะไม่ไม่ต้องเชื่อผมนะเพื่อนๆไปใช้ประกอบกับ ข้อมูลท่านอื่นแล้วก็พิจารณาตามเทคนิคของตัวเองนะครับ ผมจะดู ตามแนวเส้นสีแดงนี้แหละ ที่มันไปซ้อนทับกันกับแนวต้านที่ผมมองไว้ก็คือ แนวที่หนึ่งก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย แถวๆนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย นั่นก็คือเส้นสีเขียวตัวนี้แหละ แนวที่สองคือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถ้ารูปแบบการเคลื่อนที่ของราคาของเขาเนี่ยมันยัง สามารถที่จะวิ่งอยู่ในกรอบนี้ได้อยู่นะมันก็จะ พอทำนายได้ว่าแนวต้านข้างบนเนี่ยก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย กับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ก็มีโอกาสที่จะเปิด sell แล้วชนะตลาด แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่พูดถึงไว้ในสัปดาห์ที่แล้วคือ Hidden Divergence นะครับ Hidden Divergence ของลูกนี้นะครับ กับ มองว่ามันก็น่าจะมีโอกาส เดี๋ยววาดใหม่เนาะ ใช้เส้นนี้ ตรงนี้นะครับ Hidden Divergence เนี่ยมัน มันอาจจะ ไปเบรก หนึ่งพันเก้าร้อย หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ตอนนี้เราตอบยังไม่ได้นะเพราะว่าพฤติกรรมราคามันยังไม่เกิดนะครับ แต่ว่าก็เล็งๆ แถวๆโซนนี้เอาไว้นะครับในการที่จะเปิด order sell ถามว่าโซนไหนที่ผมให้ความสำคัญ มากที่สุดณช่วงเวลานี้หลังจากที่เขาสามารถที่จะเบรกเอาเส้น trend line สีเหลืองขึ้นไปได้ มันคือเส้นนี้ครับ ผมใช้สวิงนี้ในการลาก Fibo นะ แล้วก็ใช้สวิงนี้ด้วยครับเป็น major swing ขาลงล่าสุดของเขาเนี่ย นั้นแนวที่ผมได้ที่น่าสนใจ สำหรับ ที่จะรอเปิด sell หลังจากที่ตัว Classic Divergence มันมาแล้วเนี่ย มันจะอยู่โซนนี้ครับถ้าเขาสามารถขึ้นมาถึงได้เนาะ Fibo ถ้าเป็นเส้นนี้จะเป็น Fibo แปดสิบแปดจุดหก แต่ swing curve นี้เป็น Fibo แปดสิบแปดจุดหก แต่ถ้าเป็น swing curve นี้ที่เป็น major swing เนี่ยมันจะเป็น Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับเดี๋ยวลบเส้นตัวนี้ออกให้ดูนะครับ มันจะเป็น หกสิบเอ็ดจุดแปด ของ swing curve ใหญ่ตัวนี้นะครับ ก็เลยเป็นแนว confluence ที่น่าสนใจก็คือที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ อีกเหตุผลหนึ่งที่ที่ยังไม่อยากให้เข้า buy โดยที่มันยังไม่มีการย่อราคาก็เพราะว่า ช่วงนี้เนี่ยตัว Stochastic ในกรอบ Time Frame Daily มันป้วนเปี้ยนโซน Overbought ตลอดนะครับ แล้วก็ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย ก็ยังถือว่าเขาลงมาไม่ได้ต่ำกว่า ห้าสิบ ก็ยังอยู่โซนด้านบน Overbought อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ กรอบ Time Frame ใหญ่ขึ้นเป็นกรอบ Time Frame Weekly เนี่ย Weekly เนี่ย สิ่งที่เราเห็นก็คือตัว Stochastic มันก็ ตรงนี้ครับ มันก็วิ่งเกือบจะถึงโซน Overbought แล้วด้วย จากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ เพราะนั้น มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ผม ให้ข้อสังเกตไว้ว่าถ้าเพื่อนๆจะเข้า buy ขอให้เทรดแบบ เปิดออเดอร์สั้นๆนะครับ ไม่ไม่ควรที่จะถือออเดอร์ไว้ยาวๆ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ถ้าอยากถือยาวก็ trailing stop loss manage กำไรของตัวเองเอาไว้ด้วยนะครับ อันนี้คือบทวิเคราะห์ ทองคำในสัปดาห์นี้นะครับ คราวนี้เรามาดู EURUSD นะครับ EURUSD แนวรับแนวต้านในสัปดาห์หน้าเนี่ย ก็ผมมองแนวรับเอาไว้ที่แนวรับแรกใหญ่ๆเลยนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดสองศูนย์หกห้า นะครับ หนึ่งจุดสองศูนย์ แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าห้า ครับก็เส้นสีเหลืองๆตัวนี้ ครับ เดี๋ยวจะไปดู ให้ชัดเจนในกรอบ time frame สี่ ชั่วโมงอีกทีนะครับ ส่วนแนวต้านเนี่ย ไฮเดิมของเขา หนึ่งจุดสองสองสี่ เนี่ยเป็นแนวต้านแรกที่ ราคามันหยุดชะงักแล้วก็เกิดการเคลื่อนที่เป็น sideway นะครับ ส่วนแนวต้านถัดไปถ้าสามารถที่จะทะลุแนวนี้ได้แล้วก็ยืนเหนือ หนึ่งจุดสองสองสี่ ได้เนี่ย ก็จะอยู่ที่ยอดเดิมของเขาประมาณ หนึ่งจุดสองสามสี่ นะครับ คราวนี้มาดูโอกาสของ ความเป็นไปได้ในสัปดาห์หน้ากันนะครับ อันนี้คือกรอบ time frame day เนาะเราขยับไป กรอบ time frame day เนี่ย เราจะเห็นว่า ตัว stochastic ล่าสุดมันอยู่ในโซน overbought นะครับ ก็คืออยู่เหนือเส้น แปดสิบ ไปแล้วนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็เกลี่ยๆค่อนข้างจะนิ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเราลงไปดูในกรอบ time frame ที่เล็กลงนะครับ เป็น time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ สิ่งที่เราเห็นตอนนี้ในใน time frame สี่ ชั่วโมงก็คือตัว Classic Divergence เหมือนกับที่เราคาดการณ์เอาไว้ในสัปดาห์ที่แล้ว ครับ ก็คือเส้นนี้ กับลูกนี้นะครับ ลูกตรงนี้เนาะ เป็น Classic Divergence ลูกที่หนึ่ง แล้วก็เป็นแบบ แยกลูกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นโดยโดยทางเทคนิคถ้าเราเจอ Classic Divergence ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงแบบแยกลูกเนี่ย เขาจะมีโอกาสย่อตัวลงไปได้ลึกพอสมควรนะครับ แต่ถามว่ามันจะกลับตัวเป็นขาลงเลยไหมยังตอบไม่ได้เนาะแต่ว่าโอกาสที่จะย่อตัวลงไปได้ลึกๆเนี่ย มันจะมีสูงนะครับคำถามคือลึกแค่ไหนถึง ถึงมองว่ามัน มันน่าจะ มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ก็คือ โดยปกติผมจะเล็ง การย่อตัวถึงประมาณ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ของ Swing Curve ล่าสุดของเขา ซึ่งผมตีเป็น Swing Curve นี้นะครับ ประมาณ Fibo ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเอ็ดจุดแปด อย่างน้อย ประมาณนี้ก็คือที่ บอกว่าตรงนี้เขาน่าจะย่อถึงนะครับประมาณ หนึ่งจุดสองหนึ่งหนึ่ง แถวๆนี้นะครับ แต่ว่า เท่าที่อ่านบทวิเคราะห์ของนักลงทุนเนี่ยเขามองกันไว้ถึงตรงนี้นะครับ การย่อตัวก็คือประมาณ หนึ่งจุดสองศูนย์เจ็ด แถวๆนี้นะเขามองกันถึงตรงนี้นะครับ ว่าการย่อตัวรอบนี้มันน่าจะมีโอกาสแต่ถึงเส้นนี้เป็นอย่างน้อยนะครับ อันนี้คือมุมมอง ทางเทคนิค ของของนักวิเคราะห์ท่านอื่นที่ผมไปอ่านมานะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราเห็นในวันศุกร์นะครับ มันมีแท่งเขียว อันนี้คือกรอบ time frame สี่ชั่วโมงนะ แท่งเขียวขึ้นแล้วก็แท่งแดงลง แท่งเขียวเนี่ยเราจะสังเกตว่ามัน มันไต่ขึ้นช้า ถึงมันจะเขียวตลอดเนี่ยแต่ว่าแต่ละแท่งมันสั้นๆ นั่นหมายความว่าการพยายามวิวาให้เกิดแรงซื้อมันเป็นไปได้อย่างยากลำบากนะครับ ในแต่ละ แต่ละชั่วโมงแต่ละวันที่ผ่านไปเนี่ย แต่พอมันโดนเทขายทีเนี่ยแท่งมันยาวปืดเลยเนาะ อันนี้ขึ้นเท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแท่งนะครับ แต่พอโดนเทเนี่ยใช้เวลาแค่สาม นั่นมันต่างกันเยอะ แล้วก็ ประเด็นที่หนึ่งคือ Classic Divergence เราเห็นแล้ว โอกาสเปิด sell แล้วก็ย่อตัวลึกๆมันน่าจะมาแล้ว ประเด็นที่สอง เอ่อ ในวันพฤหัสกับวันศุกร์เนี่ยเขาทำ double top ด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้กับตัวนี้ใกล้เคียงของความเป็น double top ส่วน ตัว เมคดี เนี่ยมันก็มี exaggerated divergence เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆเคยเคยดูคลิปที่ผมทำไว้เรื่องของ สาม ดี เทคนิคนะครับ ตัวที่จะบ่งชี้การกลับตัวของราคาได้ ค่อนข้างแม่นยำที่สุดเนี่ยก็คือตัวที่หนึ่งคือ Classic Divergence เกิดก่อนนะครับ ต้องนำร่องมาก่อนเนาะ ถ้าสมมุติมันมีการดีดกลับ ไปที่ High เดิมหรือไปที่ Low เดิมเนี่ย มันจะเกิด Exaggerated Divergence เป็นตัวที่สองนะครับ อย่างกรณีนี้เราเจอทั้งสองตัวเลยก็คือเจอ Classic Divergence ลูกนี้ กับเจอ Exaggerated Divergence ลูกนี้นะครับ คราวนี้สิ่งที่เพื่อนๆจะดูว่า เขาจะลงต่อได้ไหมจากการที่เขามีแท่งแดงสามแท่งต่อเนื่องในวันศุกร์เนี่ยนะครับ ในวันจันทร์หรือวันจันทร์เนี่ยเราเห็นแล้วแหละว่าลักษณะการปรับฐานของเขามันเป็นแบบไหนนะครับ คือถ้าเขา ปรับฐานค่อยๆขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้ว Stochastic ในกรอบ time frame หนึ่งชั่วโมงหรือ สามสิบ นาทีก็ได้นะ แต่ชัวร์ที่สุดก็คือไปดูที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ มันควรจะไปอยู่ในโซน overbought แล้วก็มีโอกาสที่จะโดนทุบลงมาใหม่ อันนี้คือถ้าเขาปรับฐานแบบนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะรอเข้าซื้อก็เหมือนสัปดาห์ที่แล้วผมไม่แนะนำให้เข้าซื้อในบริเวณตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันมาไกลมากแล้ว โอกาสที่เราจะได้ อาร์ อาร์ เยอะๆมันน้อย แล้วก็ โอกาสแพ้ตลาดมีสูงกว่าด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าจะเข้าซื้อเนี่ยอย่างน้อยก็ควรจะให้เขาย่อลงมาลึก อ่า ลึกสักนิดนึงนะครับ ก็คือโซนที่แนะนำก็คงจะประมาณแถวๆ หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งจุดสองศูนย์หกห้า นะครับ พูดถึงทองคำซะบ่อยไป ก็ประมาณ หนึ่งจุดสองศูนย์หกห้า นะครับ แล้วก็ตัว Stochastic มันก็ควรที่จะลงมาอยู่ในโซน Oversold ด้วย สอง ตัวนะครับ ส่วนตัว แมค ดี เนี่ย ถ้าเราสามารถที่จะเห็น แมค ดี เกลี่ยลงไปแบบยาวๆอย่างเงี้ย ใกล้ถึงโซนเส้น reference มันก็จะทำให้เรามีโอกาสเข้าซื้อนะครับ แล้วก็ตลาด มีโอกาสที่จะดีด ขึ้นไปใหม่ได้ อันนี้คือขาบายนะครับ โดยเฉพาะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยการลงมันเป็นลงแบบ swing down ลงอย่างเงี้ยครับ คือถ้าเขา ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ ตัว แมค ดี ค่อยๆเกลี่ยยาวๆแบบเนี้ย แล้วก็ Stochastic ก็จะค่อยๆเกลี่ยลงอย่างเงี้ย โอกาสเกิดแบบนี้มันมีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปได้อีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าสมมุติเราเห็น ราคามันแบบดิ่ง มีเขียวสั้นๆแบบนี้ แล้วก็ดิ่งแดง เขียวสั้นๆดิ่งแดงอย่างนี้นะครับ ถ้ามันแดงยาวๆต่อเนื่องอย่างนี้ยังไม่แนะนำให้เปิดสวนตรงนี้เนาะ ถ้าสวนก็ทุบหัวเข้าบ้านแล้วนะครับ ตามแนวรับเนี้ยมันมันน่าจะย่ออยู่แล้วแหละแต่จะย่อลึกแค่ไหนเราตอบไม่ได้นั้น ถ้าเปิดทุบหัวเข้าบ้านก็ถ้าย่อขึ้นก็ปิดกำไรไปเสียนะครับ ดูท่าทีของเขาก่อน ถ้าเข้าแดงต่อเนื่องไม่แนะนำให้สวนตามแนวรับตัวนี้นะครับ ก็ ใช้เวลาประมาณเกือบ ยี่สิบ นาทีเศษๆนะครับ ก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็ยาวนิดนึง ถ้าเพื่อนๆดูทองคำอย่างเดียวก็ cut off ส่วนที่เป็น อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ไปได้นะครับ เพราะว่าบทวิเคราะห์ของแนวทาง ไม่ว่าจะใช้กับทองคำหรือ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เนี่ยผมใช้ เทคนิควิเคราะห์เดียวกันนะครับ ดูตัวเดียวก็น่าจะตอบคำถามได้ทั้งหมดนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามคลิปทุกสัปดาห์ แล้วก็ข้อแนะนำต่างๆ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับผมในในการนำไปใช้ปรับปรุงในคราวถัดๆไปนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ก็สวัสดีครับ